สิ้นสุดการรอ ตูมตามเดอะสตาร์ ประกาศมีทายาทคนแรกควันหลงส่งท้ายสงกรานต์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถสำหรับยุทธนาเปื้องกลาง หรือตูมตามเดอะสตาร์ นักร้องชาวไทยสังกัด GMM Grammy เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ชนะเลิศจากรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 ปัจจุบัน ตูมตามเดอะสตาร์ ได้ใช้ชีวิตคู่กับอาหลีอัธริญญา และจดทะเบียนสมรส เป็นการประกาศว่าทั้งคู่ได้เป็นสามีภรรยากันตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังตูมตามได้คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานไปเมื่อวันวาเลนไทน์ และล่าสุด ตูมตามเดอะสตาร์ นักร้องดัง นั้นก็ได้ประกาศข่าวดีหลังมีทายาทคนแรก ควันหลงส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า มาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้พวกเรามากัน3 คนแล้วนะ ในที่สุดพวกเราก็มีชาวแก๊งเพิ่มแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ้าลูกหมูน้อยมาแล้วครับ